สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit 56 มิล 4 วาล์ว เป็นชุดเวฟ125 นะครับ ลูกค้าไปใส่เวฟคาบูนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อบังลม ก็จะใส่ทั้งตัวคาบูและตัวบังลมได้เลยนะครับ บังลมคาบูบังลมหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นลูก 56 มิล หลบ 4 วาล์วจะเห็นว่าเราหลบตรงไอเสียเนี่ยสุดขอบเลยนะครับ แต่ว่าหลบไม่ลึกนะครับ มันหลบได้เท่านี้ครับ ก็พอพ้นแหละนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่ชัก 3 เป็นข้อเหวี่ยงแต่งก้านสั้นนะครับ ก็จะไม่มีประเก็นเลยลูกสูบก็จะขึ้น ต่ำกว่าปอกนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นระยะที่ปลอดภัย เดี๋ยวผมมีประเก็นอลูมิเนียมไปให้แผ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาไปค้ำไว้ สมมติมันหลบวาล์วแล้วความลึกมันไม่พออย่างเงี้ย ตรงระยะเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ความลึก เราต้องวัดอีกทีที่ตัวรถนะครับ แต่ผมว่าพอละ ก็ เอาไปใช้งานได้เลย กระโปรงก็ตัดออกนะครับ เพราะลูกค้าไปใส่ก้าน ที่เป็นก้านสั้นกว่าของเดิมนะครับ ลูกเป็นของอาร์ต มีแหวนสลักกิ๊บล็อก เสื้อเป็นเสื้อบังลมต่าง 56 ปอก 59.5 นะครับ ก็จะมีรูน็อตตรงนี้ เราก็มีน็อตอุดให้กรณีไปใส่รถ ที่เป็นตัวคาบูนะครับ คว้านเสื้อแต่งพวกนี้เขาคว้านปล่อยตกอยู่แล้วนะครับ ฝา4วาล์ว19 22 มิลนะครับจะเห็นว่าเรากดขอบไปเนี่ยใบวาล์วเสียก็อยู่สุดขอบเหมือนกันนะครับ นี่เลย ถ้าลูกเล็กกว่านี้ปอกอ้วนกว่านี้ เราก็ต้องเว้าปอกหลบเพื่อที่ใส่ ถ้าสมมติจะใส่ฝาตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันทำได้ยันลูก 54 เลยนะครับ แต่ว่าตรงนั้นต้องเว้าปอกแล้ว นะครับ เซตหลังวาล์วไปให้พร้อมใช้ มีเสาท่อให้ไปนะครับ ไอดีเสีย อุปกรณ์ในฝาครบนะครับ ที่เพิ่มก็คือ นี้ฝาปิดเฟืองโซ่ล้อลิ้น แล้วก็ปาดรูในนะครับ เพื่อไม่ให้ชน น็อตของเฟืองบิดแคม อันนี้เป็นเฟืองบิดแคม เอาไปก็ขันน็อตให้มันแน่นนะครับ 3 ตัวไม่ใช่ว่าแบบ ประกอบแล้วก็ติดเครื่องเลยอย่างเงี้ยมันบิดไปเลยนะครับไอตัวแกนกลางตรงนี้นะครับมันต้องขันให้มันแน่นทั้ง 3 ตัว นี้ก็จะเป็นน็อตอุดเซนเซอร์ซิงเกิลวาล์วน็อตขันตัวฝาปิดตัวตั้งวาล์วนะครับแล้วก็ ตัวนี้น็อตขันฝาสูบแหวนรองน็อตขันฝาสูบประกับวาล์ว8ตัว สปริง4ตัวนะครับรีเทนเนอร์แหวนรองให้ไปเป็นตัวบาง 0.5 มิลนะครับ เป็นสแตนเลสแล้วก็กระเดื่องวาล์วตัว ID เสียเป็นแบบลูกปืนนะครับ แคมแต่งลูกปืนแคมตัวในแกนกระเดื่องแผ่นปิดลูกปืนแคมแล้วก็ ตัว หัวเทียน อันนี้เป็นฝาปิดตัว ตั้งวาล์วนะครับ แล้วก็มีประเก็นฝาทองแดง56ประเก็นตินเสื้อแท้แล้วก็ประเก็นชุดบนนะครับ หลายท่านก็สงสัยเนี่ย56เนี่ยมันใส่ฝาตัวนี้ได้เหรอนะครับมันไม่ชนมันไม่อะไรแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปเราหลบวาล์วไปสุดขอบอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ใช้ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเอาฝาที่ยังไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าถ้าเอาฝา ที่ทำให้ลูกค้าแล้วมันจะมีรอยมีอะไรนะครับ ผมเทียบกับเสื้อสุให้ดูเนี่ย56เหมือนกัน เราประกบเข้าไปเลยนะครับ กบตรงเสาเสื้อนี่แหละ นี่นะครับ พยายามเอียงหาจะเห็นว่าไอเสียเนี่ยมันก็สุดปอกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไอเสียมันตบขึ้นมาจากปอกได้เนี่ย ก็แสดงว่ามันก็ใช้ได้นะครับเราแค่ไปหลบวาล์วให้มันได้ก็พอ เห็นว่ามันเปิดอยู่นะครับ เนี่ยนะครับไอดีนี่เหลือๆอยู่แล้วนะครับ ไอเสียสองตัว แล้วก็หลบวาล์วเอานะครับ หลบมันก็จะอยู่ท่าแบบเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาอีกลูกนึงให้ดูมีเหมือนกัน56ค้าสั่งบ่อยอยู่นะครับ56 หลุดขอบเหมือนกันครับ นี่ เห็นว่าสุดขอบเหมือนกันทั้งสองลูกนะครับ56ท่าเดียวกันเลยแต่อันนี้หลบตื้นกว่า เอาพอพ้นพอนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะว่ามันจะลึกจะตื้นนะครับเอาแค่มันไม่ชนก็คือโอเคแล้วนะครับหลบวาล์ว ก็อย่างที่บอกไปชุดคิดเมื่อกี้นะครับที่ลูกค้าสั่งไว้ราคาก็อยู่ที่ 6,200 บาทนะครับนี่ในของตามนี้ มีเสื้อฝาเซ็ตหลังวาล์วนะครับ ตั้งแต่ลูก56ขึ้นไปเลยแล้วก็มีฝาปิดเฟืองโซ่ลิ้นเฟืองบิดแคมถ้าไม่เอาเฟืองบิดแคมเอาฝาปิดออกอย่างเงี้ย ลูกค้ามีแล้วลูกค้าจะไปซื้อใช้เองก็จะถูกลงมานะครับแบบนี้ก็จะเหลือ 5,900 บาทนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ